สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียงเกษตรมือใหม่ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูพวกผักนะผักพืชผักที่ปลูกแล้วเนี่ยจริงๆผักกาดตรงนี้ก็เก็บกินไปหลายรอบแต่ก็ยังมีความเขียวความงาม นะครับก็เพราะว่ามันมีปุ๋ยดีดินดีนะครับดินปลูกนะครับมีปุ๋ยหมักแล้วก็รวมถึงปุ๋ยหมักมูลใส้เดือนมันเลยทำให้พืชผักงามอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมเอามาใช้ร่วมกับปุ๋ยหมักดินปลูกก็คือปุ๋ยน้ำนะครับปุ๋ยน้ำทำง่ายๆปุ๋ยน้ำจากครัวเรือนเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับวิธีทำปุ๋ยน้ำเอามารดพืชผักในบ้านในเรือนในครัวเรือนของเราพืชผักของเราจะต้นอวบต้นสวยดินร่วนซุยใบกรอบใบหวานนะครับต้นใหญ่ไปดูวิธีทำกันเลยครับ ตอนนี้ก็มาดูวิธีทำปุ๋ยน้ำนะครับสำหรับรดพืชผัก นะร่วมกับปุ๋ยหมักปุ๋ย คอกอะไรต่างๆนะครับที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่ท่านเห็นตรงนี้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ทุกบ้านทุกเรือนที่หุงข้าวทำอาหารก็คงจะมีน้ำซาวข้าว นอกจากจะไปทำ เป็น จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวปุ๋ยน้ำซาวข้าวแล้วเราจะมาทำเป็นปุ๋ยน้ำ นะแบบด่วนๆที่จะเอาไปรดพืชผักได้อีกนะครับ สิ่งที่จะต้องผสมลงไปในวันนี้นะครับก็ จะมี เครื่องดื่มชูกำลังนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของวิตามิน B6 B12 อะไรต่างๆให้ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเนาะ อันที่สองที่ผมจะใส่ลงไปในนี้ก็ จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะใช้อยู่2ช้อน นะครับต่อ1กะละมังตรงนี้นะฮะ ต่อ1กะละมัง อันที่3นะครับที่จะใช้ในวันนี้ก็ ที่ผสมลงไปก็จะเป็น ฮอร์โมนไข่นะครับ ท่านผู้ชมไม่มีฮอร์โมนไข่ก็ใช้ฮอร์โมนนมสดได้นะครับ ฮอร์โมนไข่ อันนี้ก็ช่วยในการเจริญเติบโตให้ผัก ใบอวบใบหวานกรอบอร่อยเนาะบำรุงดิน นะตัวสุดท้ายตัวที่4นะครับใช้อยู่4อย่าง นะเป็นน้ำส้มควันไม้นะครับผมจะใช้อยู่2ช้อนเพราะว่า มันมีกลิ่นฉุน เวลาเรารดพืชผักก็ จะช่วยขับไล่พวกแมลงอะไรต่างๆนะครับ น้ำส้มควันไม้อันนี้ก็ซื้อเข้ามาครับท่านผู้ชมมันไม่ได้ทำเองน้ำส้มควันไม้ นะครับส่วนฮอร์โมนไข่ทำเองนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็ซื้อเข้ามา เสร็จแล้วเราก็ผสมอย่างนี้ครับท่านผู้ชมผสมมันเข้ากัน ผสมเข้ากัน ในกระมังนี่ก็น่าจะอยู่สักประมาณสัก2 ลิตร นะครับน้ำซาวข้าววันนี้ เมื่อเราผสมนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะเอาผสมน้ำอีกทีหนึ่ง ผมนี่ต้องผมก็เตรียม เมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเอามาผสมกับน้ำเปล่า ตรงนี้ก็เตรียมน้ำเปล่าไว้ประมาณ10 ลิตรนะครับก็เอาผสมลงไป เนาะ ผสมแบบนี้ครับท่านผู้ชม แบบนี้ก็เสร็จแล้วครับเนี่ยปุ๋ยน้ำปุ๋ยด่วน นะถ้าเราขี้เกียจหมักเป็นจุลินทรีย์เอามาทำแบบนี้ได้ครับท่านผู้ชมนะทำแบบนี้ได้ ก็เอารดพืชผักในบ้านในครัวเรือนของเราในบ้านในเรือนของเรา นะพืชผักที่เราปลูกไม่มากปลูกนู่นปลูกนี่ไว้กินในบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการนำไปใช้เลยนะครับ เราก็มาตักใส่บัวกันท่านผู้ชม นะถ้าเราจะรดราดก็ตักใส่บัวนะ ไม้ดอกไม้ประดับก็สามารถเอามารดได้ก็ท่านผู้ชมเนี่ย รดได้หมดนะครับ นะ กล้วยมงกล้วยไม้บอนสูงบนสี รดได้หมดนะครับรดได้หมด พวกพริกพวกอะไรนี่ก็รดที่ใบไปเลยนะครับท่านผู้ชมนี้ มะเขือ รดที่ใบมันก็จะลงไปที่ต้น นะครับ แบบนี้ครับ นี่ก็เป็นชะพลูนะรดเป็นประจำก็ชะพลูเราก็จะงามเนาะ งาม ใบ ใหญ่นะครับเนี่ยท่านผู้ชมนะแตกใบอ่อนมาสวยเลย นะเก็บกินได้ตลอด พวกมะเขือพวก ชะอมเนาะ ได้หมดนะครับได้หมด ผักชีท่านผู้ชม นะต้นเล็กต้นใหญ่นะเพิ่งหว่านผมก็ลดได้นะครับลดได้หมดนะครับ ก็ลองไปทำกันดูนะครับท่านผู้ชมนะ สำหรับปุ๋ยน้ำปุ๋ยด่วน ปุ๋ยน้ำจากน้ำซาวข้าวทำง่ายๆนะครับปุ๋ยดีจากครัวเรือนเอามารดพืชผักในบ้านในเรือนของเราที่เราปลูกไว้กิน เล็กๆน้อยๆในครัวเรือนของเรานะครับไปทำกันดูนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ